สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเราก็มีข้อคิดสอนใจมาฝากกันค่ะ ฉันกับสามีต้องทำงาน เลยผลัดกันดูลูกกลางดึกแต่แม่สามีกลับด่าว่าฉันไม่เอาไหน ทำเอาแทบพูดอะไรไม่ออก เมื่อไม่นานมานี้เว็บไซต์ต่างประเทศได้มีการเผยแพร่เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอได้ออกมาระบายเรื่องราวของเธอไว้ว่า ฉันและสามีหลังจากที่เราแต่งงานกันได้ไม่นาน เราก็มีลูกด้วยกัน และเมื่อวันที่เจ้าตัวเล็กได้ออกมาลืมตาดูโลกวันนั้น เป็นวันที่เราทั้งคู่มีความสุขมาก เราทั้งคู่รับรู้ได้ว่าในความสุขครั้งนี้ ถึงแม้มันจะแลกมากับความเหนื่อยแต่เราทั้งคู่ก็ยอมรับ อย่างที่รู้กันว่าเด็กแรกเกิดนั้นนอนไม่เป็นเวลาบ่อยครั้งที่ลูกมักชอบตื่นมากลางดึก และด้วยความที่ฉันและสามีเองต้องทำงานกันทั้งคู่ เราจึงตกลงกันว่าผลัดกันตื่นมาดูลูกแล้วก็ผลัดกันนอน เราใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นอยู่หลายเดือน ซึ่งสามีเองก็ไม่มีปัญหาเราทั้งคู่ต่างเข้าใจกัน จนกระทั่งแม่ของสามีได้เข้ามาอยู่ในบ้านด้วยและนั่น ยิ่งทำให้ความเหนื่อยของฉันมันเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น หลังจากที่แม่สามีเห็นลูกชายตัวเองต้องตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อดูลูกน้อยซึ่งขณะนั้นฉันยังหลับอยู่แม่สามีรีบเข้ามาด่าฉันเสียงดัง ฉันยังจำคำด่าของแม่สามีได้จนถึงทุกวันนี้ เป็นแม่ภาษาอะไรทำไมให้ลูกชายของฉันตื่นมาดูลูกคนเดียวฮะ ลูกฉันต้องทำงานหนักทั้งเหนื่อยทั้งลำบาก และยังต้องตื่นมาเลี้ยงลูกอีกหรอแล้วนี่เธอทำอะไรอยู่เอาแต่นอน มันควรเป็นลูกชายของฉันมากกว่านะที่ต้องได้พักผ่อน แม่สามีต่อว่าฉัน แม่ฟังหนูก่อน หนูเองก็ต้องทำงานเหมือนกันใช่ว่าหนูสบายแต่เราตกลงกันว่าจะผลัดกันตื่นมาดูลูกซึ่งเราทำแบบนี้กันมาห้าเดือนแล้วหนูเองก็ต้องทำงาน หนูเองก็ต้องพักผ่อน จะให้แต่ลูกของแม่คนเดียวหรอที่ต้องพักผ่อน หนูเองก็ต้องการเหมือนกันนะ ที่ผ่านมาเราผลัดกันตื่นมาดูตัวเล็กซึ่งมันก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร ฉันพยายามจะอธิบายแต่แม่สามีก็ไม่ฟัง ฉันไม่อยากบอกเรื่องนี้กับแม่สามีเพราะกลัวเขาจะลำบากใจเพราะเขาเป็นคนกลางแต่แม่สามีเองก็ยังคงต่อว่าฉันอยู่เรื่อยๆทุกครั้งที่เขาเห็นลูกชายของตัวเองต้องตื่นมากลางดึกเพื่อดูแลลูกและดูเหมือนจะแรงขึ้นเรื่อยๆตอนฉันเลี้ยงมันมาพ่อมันไม่เห็นต้องตื่นมาช่วยอะไรฉันเลยฉันยังทำได้ ไม่เห็นต้องรบกวนใครให้ช่วยเธอเป็นแม่ เธอจะทำตัวแบบนี้ไม่ได้ แม่สามีต่อว่าฉัน ฉันสุดทนตอบกลับไปว่า แม่ขอโทษนะคะ แม่อย่าหวังว่าผู้ชายจะเป็นเหมือนกันหมด และนั่นก็ลูกหนู นั่นก็ลูกของแม่ มันผิดอะไรถ้าเราจะผลัดกันดูแล ตอนนั้นคุณพ่อไม่เคยช่วยแบ่งเบาภาระแม่ แต่ขอโทษนะคะ ลูกของคุณแม่ ไม่ได้ทำแบบนั้นกับหนู หลังจากเรื่องราวของเธอมีการเผยแพร่ไปยังโลกโซเชียล ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ฉันเกลียดคำนี้มาก เพราะลูกชายต้องทำงานหนัก เขาเหนื่อย ต้องให้เขาพักผ่อนสิ อาม แล้วผู้หญิงไม่ทำงานหรอ แล้วผู้หญิงเขาไม่เหนื่อยหรอ ฉันเกลียดมากๆเลยนะแบบนี้ มีแต่ลูกตัวเองหรอที่ต้องพัก แล้วคนอื่นไม่ต้องพักหรอ อย่างน้อยเธอก็โชคดีที่มีสามีคิดได้ ดีที่เขาไม่คิดแบบแม่ของเขา ฉันไม่เห็นว่าเธอจะผิดตรงไหน เธอทำถูกต้องแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลไลเกอร์ คุณผู้ชมที่รับชมและรับฟังเรื่องนี้จบแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ